ฟ้าแม่
สวัสดีครับ เราจะมาสอนทานการถ่าย night mode นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขาตั้งกล้องครับ วันนี้เรามีผู้ช่วยหนึ่งคนครับ ช็อกโก้ครับ เอา ไม่ให้น้องช็อกโก้เหยียบน้องช็อกโก้รองเท้า
ครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้นะฮะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการถ่ายโหมดกลางคืนเนาะ
ครับผม
ครับ โดยสิ่งที่จำเป็นก็คือมีขาตั้ง
ครับ
และกล้อง วันนี้ครับเป็น review จากกล้อง D แปดสิบ รุ่นพี่เรนะฮะ เราจะมาดูกันว่าการถ่ายภาพโดยใช้ขาตั้งกล้องใน ไอ เอส โอ ต่างๆนี้จะเป็นยังไง เราไปดูนะครับ โดยคิมจะเป็นคนถ่าย
นี่ครับ คือถ่ายแบบ ใช้ F เยอะๆ คมในชัตเตอร์น้อยๆครับ ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ ฮะ ไม่สวยอะ
สวย
แม่งสวย
น้องมัน
ครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ เราจะมาถ่ายกัน ส่วนท่านผู้ชมนะครับ ที่ดูวิดีโอนี้อยู่ จะเห็นว่าในตัววิดีโอนี้มี noise เยอะมากนะครับ เพราะเราถ่ายในที่แสงน้อยและไม่ใช่เลนส์ fix ในการถ่ายนะ ก็เลยทำให้คุณภาพของวิดีโอนั้นลดลงไป ตอนนี้คิมกำลังเซตดูอยู่ฮะ โดยมีนุ้งนิกเป็น director นะฮะ ตอนนี้ศพผมก็ทำหน้าหล่อภาค อันนี้ด้วยฮะโอ้โห ตอนนี้เขาก็หล่อครับเขาเจ็บๆ นะครับเดี๋ยว
เขาเรียกว่าเยอะ
เรามาดูนะครับว่าภาพที่ได้จากมุมนี้จะเป็นเช่นไร
อ่ะ
เนี่ย <laughs>
เดี๋ยวยืนยืนแฟล
ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
การถ่าย night mode ตอนกลางคืนนะครับขาตั้งกล้องนี้จะเป็นที่สุด เพราะว่าจะได้ภาพที่คมชัด และสวยงาม
ครับสำหรับใครนะครับที่เป็นมือสมัครเล่นนะครับ หรือมือใหม่อย่างพวกผมนะครับ ก็ลองไปหัดทำดูก็ได้ หรือลองในบ้านก็ได้ครับ การใช้ขาตั้งกล้องก็ ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากอะไรเลย ก็จับมาปุ๊บก็ใส่ปั๊บ ลองทำดูครับ แล้วคุณจะเห็นว่าคุณภาพ ของภาพที่ได้ออกมานั้น จะสวยงามมาก ตำรวจทำให้เสียวๆไม่เป็นไรครับ ครับลองไปทำกันดูนะครับสำหรับใคร ที่มีข้อเสนอแนะอะไรดีๆ ก็ติชมกันได้ครับที่ Cinecop Channel หรือติดตามได้ที่ Facebook ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
คิมมีอะไรจะบอกอีกไหมครับ
แล้วฝากผลงานหน่อยครับ
ครับ
ที่ h e r i s photo dot multiply dot com ครับผม
ครับผมก็เข้าไปแวะไปพูดไปคุยกันได้นะครับ วันนี้คิมวันนี้ช็อกโก้และตากล้องลูกเด็ก วันนี้เราสามคน ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการถ่ายภาพแล้วครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลืมขอบคุณพี่ติ๊กโฟอ่ะขาตั้งกล้อง
อ๋อ ครับขอบคุณนะครับ ขาตั้งของพี่ติ๊กโฟและ กล้อง
สนับสนุนการโชว์เลย
Canon หกสิบ ดี และร้านเช่าเลนครับ เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ขาตั้งในการถ่ายทำขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเคเยี่ยม คิมตำรวจเขามาจับมึงอะ เห็นไหม
ไหน
มึงมึงขายยามึงขายยาคูอะ
ไหนอะ
บ้าเปล่า อุปสรรคในการถ่ายรูปนะครับ
ครับ ทำให้คิมเก่งครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันโดนรวบอ่ะ
คิมคิมเป็นโรคประจำตัวคือคิมกลัวตำรวจ